สนับสนุนโดยสปาสเปรย์แค่ฉีดก็ผ่อนคลาย สินค้าคุณภาพจากสยามเฮิร์บ เฟอร์นิเจอร์ทีละนิดเฟอร์นิเจอร์ที่คิดมาดีแล้ว จุฬาเฮิร์บจัดการสิวผิวดูใสกันแดดมั่นใจสวยครบสูตร เครื่องสำอางยูสตาร์เครื่องสำอางระดับซุปเปอร์สตาร์ เซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ชุดไทยสวยจังเลยอ่ะชอบชอบ สวยจัง
ใครอ่ะ Jessica is back.
เจ ฉันไม่รู้อะไรด้วยนะ ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ
Jessica is back. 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 Jessica is back.
ปอน สอนเราบ้างดิ
ถอนอะไรอ่ะ
เธอทำไมไม่รู้เรื่องได้ปะสอนจีบสาวไง
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
โหครบสองนี้ไม่เหนื่อยแย่เหรอ
เราไปรับนะ
9 โมงเดี๋ยวเรามารับนะ
จะมีวันไหนไหมที่ฉันจะไม่เห็นหน้าเธอ
มีสิ วันตายไง
ที่ฉันให้เธอออกเดทก่อน ก็เพราะว่าฉันเห็นว่าเธอ ขาสั้นอะ
รู้ทั้งรู้ ว่าให้เธอมาทีหลังเนี่ยจะปังกว่า แต่ฉันก็เลือกออกคนแรก ถ้าไม่มั่นจริงเนี่ยทำไม่ได้หรอกนะ ล้มฉันให้ได้ก็แล้วกัน
เราขอไปกินข้าวด้วยได้เปล่าอ่ะ
ไปเถอะ งั้นแกตามมาแล้วกันนะ เราไปก่อน
แกไม่เอาแกไม่เอา
ตามมานะ
ถ้าไม่มีอะไร ขอทางนะคะ
ขี้ยังไงมันก็คือขี้ อย่าเอาตัวเปรียบเทียบกับเพชรกับพลอย
เฮ้ยแกเนี่ยผู้ชายคนนี้ไงในคลิปอ่ะที่ตบกัน
ที่แกถึงโดนตกอ่ะ
เออดูดิ เฮ้ย หันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปเถอะว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโจมี่
เฮ้ย ว่าไง
ทำไรอ่ะ
เปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย
นายโกหกเราทำไมเนี่ย
ใครโกหกเปล่าเปล่า ไม่มีเลยเสียงปกติด้วยเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอาดิปอน
เฮ้ยแก นั่นพิมพ์กับไวโอลินนี่ เดินมาด้วยกันด้วย ภาพหายากแห่งทศวรรษเลยนะนั่น
นี่แกไม่เป็นห่วงอีโอบ้างเลยเหรอ
เป็นห่วงแล้วเกี่ยวอะไรกับแกด้วย
ก็ไม่รู้สินะ เห็นอีโอมันบ่นพึมพำว่า Jessica is back
แกกลัวเหรอ
เปล่า ก็แค่สงสัย ว่าบางทีเจสสิก้าคงจะมาแก้แค้นกับคนชั่วที่เคยทำเขาไว้ เป็นฉันนะนะ คงไม่มีอารมณ์มาฟ้อนรำหรอก
เดี๋ยวก็คงรู้กัน ว่าใครกันแน่ที่กินปูนร้อนท้องนับสเต็ปตอนซ้อมยังผิดเลย
โอ๊ย พูดเป็นเล่นน่ะ นี่แกยังนับจังหวะอยู่เหรอ ที่จะขึ้นเวทีเล่านิทานอนุบาล3เลยเนี่ย
พวกเธอ ขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
คงเป็นเรื่องเกลอีกสินะ
เฮ้ย นี่นายเห็นคลิปนั้นหรือยังอ่ะ มันแย่มากเลยเนาะ
เราไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย
แต่ คนที่ตบเกลคือลูกน้องพวกเธอนะ
อย่าเรียกว่าลูกน้องสิ
แฟนคลับต่างหาก
แล้วทำไมพวกเธอไม่ห้ามอ่ะ
ถ้าพวกฉันทำแบบนั้นได้ ก็คงจะดีสินะ
แฟนคลับก็คือแฟนคลับ จะไปจูงจมูกให้เขาทำนู่นทำนี่ ห้ามนู่นห้ามนี่ มันไม่ได้หรอกนะ
อย่าคิดมากเลย คุณแฟนคลับเขาคงจะรู้เท่าไม่ถึงการอะ คงอินกับเมนของตัวเองมากไปหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะขอบคุณผ่านโซเชียลไปก่อนละกัน แล้วค่อยไปขอร้องให้เขา ไม่ยุ่งกับแฟนเธอ ละกันนะ
เกลไม่ใช่แฟน
แค่เพื่อน ฉันรู้ ขนาดโอมกับเต้ยยังให้สัมภาษณ์ในนายเทนว่าเป็นแค่เพื่อนเลย
ใครคือโอมเต้ยอ่ะ
ก็โอมภวัตไง
ฮะ
บ้านเธอมีทีวีปะเนี่ย
นายเอนเตอร์เทน
ทำไม ก็ฉันโตมากับการ์ตูนช่องเก้า
เขาเปลี่ยนเป็นเอ็มคอตแล้วยะ
บางครั้งเราอาจจะใจแคบเหมือนที่เกลว่าจริงๆ การที่คนอื่นไม่พูดถึงเจส มันไม่ได้แปลว่า เขาไม่คิดถึงเจสเหมือนเรา นายอยู่ชมรมเดียวกับเราแล้วใช่ปะ
ครับ
เราฝากเอาแฟลชไดรฟ์นี้ไปคืนเกลหน่อยดิ